นั่งสำรวมกายตั้งกายให้ตรงเอาขาขวา วางบนขาซ้ายมือขวาวางบนมือซ้าย แล้วก็ดูกายของเราให้เที่ยงให้ตรง ให้มีสติ ระลึกรู้ตัว สัมปจาโนสติมา มีสัมปชัญญะความรู้ตัวมีสติความระลึกได้ อภิชฌาโดมนัสสัง สำรวมระวัง ไม่ให้ยินดีไม่ให้ยินร้ายเกิดขึ้น ถ้าสติกับความรู้ตัว เกิดขึ้นสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว จิต มันจะหลงไปเกิดความยินดีบ้างเกิดความยินร้ายบ้างก็จะหมดไป เพราะเหตุใด เพราะความยินดีก็ทำให้เราหลง ทำให้จิตใจไม่สงบ ถ้ายินร้าย โดยความเกลียดความชังความไม่พอใจ ลุกอำนาจแห่งความไม่ดีจิตใจไม่ดี ก็เข้าสมาธิไม่ได้ เพราะฉะนั้นให้จิตอยู่กลางกลาง พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัส มีความน้อยใจเสียใจความทุกข์ใจต่างๆความฟุ้งซ่านความรำคาญ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็น นิวรณ์ เครื่องขัดขวางไม่ให้จิตเข้าความสงบไม่ได้ความสุข เพราะฉะนั้นสติกับสัมปชัญญะนี่แหละจะแก้ไขได้ เราจึง ตั้งสติน้อมระลึก ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง จะเอาระลึกพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ แล้วให้ระลึกพุทโธพุทโธ การระลึกพุทโธพุทโธเพราะเหตุใด เพราะถ้าเราไม่ระลึกแล้วจิตใจนั้น จะล่องลอยไปตามอารมณ์ต่างๆ จิตใจจะไม่สงบ จิตใจจะไม่เป็นสมาธิ โดยปกติแล้วใจไม่เคยอยู่นิ่ง เหมือนกับลม ไม่เคยอยู่นิ่ง ใจก็คิดร้อยแปดพันประการ ทั้งสิ่งเรื่องที่สิ่งเราต้องการหรือไม่ต้องการมันคิดไปทางนั้น มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์มันก็คิดนึกไป นี่จิตใจไม่ได้รับการอบรมจิตใจไม่มีสติ เลยจิตใจ อย่างนี้ จิตใจไม่ฉลาด ตกอยู่ในอำนาจแห่งความไม่รู้ ทำคำสอนของพระพุทธเจ้า ถึงจะเรารู้อาศัยตาเห็นหูได้ยินใครๆก็รู้สัตว์ก็รู้ แต่ไม่ใช่ หนทางที่จะให้เกิดกำลัง แก้ไขจิตใจของเราได้ให้ออกจากทุกข์ได้ ส่วนความรู้ที่มีสติอบรม เป็น มรรค เป็นหนทาง ที่พระพุทธเจ้าพาปฏิบัติ ออกจากข้าศึกคือทุกข์ ให้พ้นจากข้าศึกคือพ้นทุกข์นั่นเอง ออกจากความวุ่นวายเข้าสู่ความสงบ ความไม่สงบความกระทบกระเทือนใจความเศร้าหมองใจ นี่เอง ที่เราทั้งหลายไม่ได้ความสุขเท่าที่ควร ถ้าใครมีอุบาย หยิบยกขึ้นมาพิจารณารักษาจิตของตนเอง ให้อยู่ในความสงบ มีเอกัคคตารมณ์อารมณ์อันเดียว แน่วแน่อยู่ณภายใน บุคคลผู้ ได้รับการอบรมอย่างนี้ เท่ากับว่าเรา เปิดโอกาส หนทางของเรา ออกจากทุกข์ได้ ให้ถึงความสุขอย่างแท้จริง ความสุขที่ได้จากความสงบเป็นความสุข ทางธรรม เราสามารถ ปฏิบัติได้ ไม่ต้องเกี่ยวเนื่องโดยคนอื่น ส่วนความสุขในเรื่องอมิตรเรื่องวัตถุเรื่องทางโลกนั้น อยู่ในที่อื่นเป็นของคนอื่น กว่าจะได้มาต้องต่อสู้ ใช้เรี่ยวใช้แรงแสวงหาทางกาย ทางวาจาตลอดถึงจิตใจทุ่มเทเพื่อจะได้มา พอได้มาใช้ชั่วครู่ชั่วคราวก็หมดไป ได้มาก็หมดไปได้มาก็หมดไป ไม่เห็นสิ่งใดมั่นคงถาวรสักอย่าง ความสุขที่เกิดขึ้นจาก สิ่งเหล่านั้นก็ไม่มั่นคงถาวรอยู่ไม่นาน หมดไปอยู่อย่างนั้น จึงเป็นเหตุให้เราทั้งหลายไม่มีเวลาว่าง หาเวลาว่างหาเวลาสงบไม่ได้ เพราะมันบกพร่องอยู่ตลอดเวลา มันหิวอยู่ตลอดเวลามันอยากอยู่ตลอดเวลา ข้อนี้ถ้าเราไม่พิจารณาแล้วไม่รู้เลย เลยกลับเป็นสิ่งที่สะดวกสบายจนเคยชิน หารู้ว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ ทำจิตใจไม่ให้สงบไม่ให้สะอาด ไม่มีเวลาว่างเลย ทั้งกลางวันกลางคืน นอนหลับแล้วก็ยังฝัน ไม่ปลอดโปร่ง ทุกข์ทั้งหลายไม่ได้มาจากเดือนจากดวงจากดาวจากสิ่งอื่นภายนอก มันมาจากจิตใจที่ไม่ได้รับการอบรมให้มีความรู้ความฉลาด ให้ดำเนินเดินตามทางของพระพุทธเจ้าหรือพระอริยเจ้า เราเดินไป ตามทาง ของโลกก็ต้องกระทบกระเทือนอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เมื่อเราต้องการได้ความสุข ในทางธรรม แบบพระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าทั้งหลายแล้ว เราควรยินดีในธรรม ในการปฏิบัติธรรม นำความสงบนำความสุขมาให้การปฏิบัติธรรมนั้น อะไรเป็นธรรม รูปธรรมได้แก่อัตภาพร่างกายของเรา นี่เรามาปฏิบัติร่างกายปฏิบัติกายปฏิบัติตัวของเราให้เป็นธรรมขึ้นมา การปฏิบัติของเราก็เรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรม รูปของเราก็กลายเป็นรูปธรรม จิตใจของเราผู้ ระลึกนึกปฏิบัติก็เลยเป็นนามธรรม เพราะฉะนั้นเราอยู่ในธรรม โดยไม่รู้ตัว เรานึกว่าแขนของเราขาของเราตัวของเรา นั่นเป็นเรา หารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมไหม เพราะเราไม่ได้ศึกษา ไม่ได้ยินไม่ได้ฟังไม่ได้อบรม ก็เลยไม่มีที่พึ่ง ไม่มีที่ยึดไม่มีที่อาศัย เพราะไปเห็นแต่ส่วนมันชำรุดทรุดโทรมส่วนที่มันหิวมันโหยส่วนที่ มันเดือดร้อน ส่วนที่ยากลำบาก สิ่งเหล่านั้น มันก็เป็นธรรมเป็นตามกฎเกณฑ์ของธรรมเมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้ เมื่อมีขันธ์มีนี่แล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดา เมื่อเรารู้ความจริงเช่นนี้แล้วเราก็ไม่ควรใช้สิ่งเหล่านี้ สร้างความทุกข์ ทับถมตัวเรา เราเห็นเป็นกฎเกณฑ์ธรรมดา เกิดมาแล้วก็มีความแก่ชราเป็นธรรมดา ไม่มีใครล่วงพ้นไปได้ เราสวดอยู่เสมอ เกิดมาแล้วเมื่อมีความแก่ก็ต้องมีความเจ็บไข้ได้ป่วย มีอยู่ทุกแห่งทุกคนทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกครอบครัว ไปที่ไหนก็มีแต่ ตู้ยาอยู่ทุกบ้านทุกเรือน มีหมอมีแพทย์อยู่ทุกแห่งทุกคนทุกประเทศ มีสิ่งเหล่านี้เพราะคนเจ็บเพราะคนป่วยนั่นเอง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราไม่ปรารถนาแต่มันก็มีขึ้นมา ร่างกายของเราเนี่ยพระพุทธเจ้าพิจารณาแล้ว ท่านทรงตรัสว่าเป็นเรือนของโรค เป็นที่อยู่ มีอยู่ทุกๆคน เพราะฉะนั้นเราอย่ามัวมายึดมั่นถือมั่นว่าจะได้ความสุขอันเพียงพอแก่ความต้องการนั้นไม่มี ได้จากอันเรือนของโรคอันนี้ ใครๆก็มีแต่โรคแต่ภัยอยู่เกิดขึ้นเวลาไหนก็ได้ เมื่อเกิดขึ้นแล้วใครจะมีกำลังวังชาเท่าช้างสาร มันก็หมดไปอ่อนแอ จะลุกเดินเหินก็ไม่ได้ จะช่วยตัวเองก็ไม่ได้หนักเข้าหนักเข้า ช่วยตัวเองก็ไม่ได้ เป็นความสุขหรือความทุกข์ ในขันธ์อันนี้ ในร่างกายอันนี้ อันนี้ไม่ใช่ว่า เราหาเรื่องใส่มันเป็นความจริงมันมีอยู่อย่างนั้น เราเห็นอยู่เสมอ เป็นอยู่เสมอทั้งเขาทั้งเรา ทั้งคนอื่น ใครๆก็เป็น <coughs> ไม่หยุดยั้งเพียงแต่แค่นั้น <coughs> เราทนุบำรุง <coughs> มีความยินดีรักใคร่พอใจอยากให้อยู่ นานๆก็อยู่ไม่ได้เมื่อคร่ำคร่าแล้วก็แตกสลายไปในที่สุด คนในโลกนี้ไม่มีใครรอดเหลือแม้แต่คนเดียว อยู่ได้ร้อยปีพันปีหมื่นปีแสนปี ไม่ทราบกี่กับกี่กันมาแล้วเกิดเกิดมานี่ตายตายมานี่ มีเท่าไรก็สิ้นทั้งนั้น ไปตามกฎเกณฑ์ ของวัฏฏะความหมุนเวียนของธรรมดา ถ้าหากเราไม่พิจารณาเวลาสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแก่ตัวเราทุกข์จริงๆครอบงำจิตใจของเราไม่มีที่พึ่ง ถ้าเราพิจารณารู้ตามความเป็นจริงแล้วจิตใจไม่ทุกข์ เพราะเราถือว่าเป็นธรรมดาเราได้เตรียมใจของเราไว้แล้ว ถึงความแก่เกิดขึ้นเราก็ไม่ทุกข์เราปล่อยให้มัน เป็นเรื่องของร่างกาย เขาเป็นทุกคนทั้งโลกทั้งแผ่นดินเรา จิตใจของเราสงบได้ผ่องใสได้ไม่มัวหมองไม่เสียใจไม่น้อยใจไม่ทุกข์ใจ นี่การรู้ความจริงในข้อนี้ เป็นอานิสงส์ ถึงความเจ็บป่วยได้มาเราก็สงบจิตสงบใจได้ จิตใจเบิกบานได้ ถึงมรณะภัยคือความตายเกิดขึ้นเราก็ไม่ทุกข์อีก เพราะเราไม่ได้ห่วงแหนเรารู้ ความจริงสิ่งธรรมดาเหล่านี้ เราก็ปล่อยวางได้แตกสลายก็เรื่องของขันธ์ ส่วนพุทโธเราผู้รู้ไม่ได้แตกไม่มีป่าช้าในพุทโธ เราระลึกได้ตลอดเวลาทุกอิริยาบถ เพราะฉะนั้นนี่เป็นที่พึ่งของเราอย่างประเสริฐ พุทโธ เพราะฉะนั้นพากันระลึกไว้ไปที่ไหนอยู่ที่ไหน ให้ระลึกพุทโธพุทโธ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องขายไม่ต้องไปหาที่ไหนระลึกได้ตลอดเวลา อยู่กับจิตใจของเรา เมื่อระลึกพุทโธแล้วก็ต้องระลึกรู้ตัว รู้ใจที่ระลึกพุทโธนั้น เมื่อเรากำหนดรู้ใจที่มีพุทโธมีที่พึ่งในใจเราก็มีความสุข ความสุขอยู่ตรงนั้นเอง ถ้าเราเผลอเมื่อไหร่พุทโธก็หายไป หนีจากเราเราไม่มีที่พึ่ง ทุกข์ก็เข้ามาอีก เราก็ระลึกพุทโธอีก ตั้งอยู่ในพุทโธเมื่อ ความรู้เข้าไปถึงพุทโธจริงๆก็มีที่พึ่งมีความสุขอีก แต่การระลึกพุทโธนั้นต้องปล่อยวางอารมณ์ข้างนอกไม่ต้องเป็นห่วงนั่น ไม่ต้องเป็นห่วงนี่ ไม่ต้องกลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้ เพราะเรามีที่พึ่งแล้วยึดจริงๆ ยอมปล่อยวางสละสิ่งอื่นหมดแล้วเหลือแต่พุทโธอย่างเดียว พุทโธไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย พุทธานุภาเวนะนั้นมีอานุภาพ ใครพูดอะไรอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บรรดาที่มีอยู่ในโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้อ้างอย่างอื่นโดยอำนาจคุณพระพุทธเจ้า อำนาจคุณพระธรรมอำนาจคุณพระสงฆ์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงมีอานุภาพ มาช่วยเหลือ ปกปักรักษา เขาไม่ได้อ้างอย่างอื่น เพราะฉะนั้นเราเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งมีอานุภาพเอาไว้ในจิตใจของเรา จิตใจของเราก็มีที่พึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จิตใจก็กลายเป็น จิตใจที่ศักดิ์สิทธิ์ไปด้วย เราควรทำปฏิบัติโดยความดีใจโดยความพอใจ จนได้ความสงบแล้วเราก็จะเห็น พุทธะเป็นที่พึ่งของเราจริงๆไม่ใช่สักแต่ว่ากล่าวเฉยๆ เพราะฉะนั้นได้ยินได้ฟังแล้วพยายามระลึก จนจิตสงบจริงๆอย่าระลึกปล่อยให้หลับอย่าระลึกปล่อยให้ฟุ้งไปที่อื่น ให้อยู่ใน ตัวของเราพุทโธรู้ตัวของเราจริงๆความรู้อยู่ตรงไหนพุทธะอยู่ตรงไหนตรงนั้นพุทธะอยู่ตรงไหนความรู้อยู่ตรงนั้น ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อาศัยซึ่งกันและกัน เป็นวงจร อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นพยายามระลึกจากนี้ไปจะไม่บรรยาย ให้ภาวนาต่อสมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน